ผมอาจารย์เอ้หมอดูน้ำแดงนะครับ วันนี้ละครับเราก็ได้รับความเมตตาจากพระครูนะครับ เจ้าอาวาสวัดใหม่หนองคดนะครับ ท่านจะมาเทศนานะครับ เทศธรรมที่ที่ตำหนักนะครับ ในพรรษานี้ปู่ท่านสั่งไว้นะครับ สิบสาม วันพระเราจะมาปฏิบัติอยู่บ้านนะครับ แล้วก็นิมนต์พระ มามาเทศน์แล้วก็เราก็ปฏิบัตินะครับ เพราะเนื่องด้วยในเวลานี้คนทุกคนลำบากกันเยอะแล้วก็ขาดหลักธรรมครับทำให้ทุกคนรู้สึกว่าจิตใจว้าวุ่นเกิดความสับสน แล้วก็เป็นโรคประสาทหรือโรคซึมเศร้ากันเยอะ แล้วพอจะเข้าวัดเข้าวาเนี่ยครับก็จะมี ช่วงนี้คนเข้าวัดยากครับ เพราะว่าทุกคนก็จะมีภารกิจต่างๆ คือใครว่างช่วงเวลาไหนก็มาเพราะอาจารย์อยู่ทั้งวันนะครับ เช้ามาก็มาเอาเวลาเย็นจะกลับบ้านก็กลับบ้าน แต่ถ้าใครสามารถนอนได้ก็จะดีนะครับ นอนกลางคืนเนี่ยเราก็จะสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมกัน แล้วก็ ปู่ท่านก็จะสนทนาธรรมนะครับ แล้วก็สอนธรรมะบางสิ่งบางอย่างที่ใครติดขัดสิ่งใดปู่ท่านก็จะเมตตาบอกไปนะครับ ใครว่างเอาวันนี้เราก็จะนอนกันอยู่มุมนี้นะครับ นอนอยู่มุมนี้อันนี้นี่นี่ทุกคนนั่ง ช่วงนี้ก็ช่วงช่วงเวลาพักเบรกนะครับ ช่วงช่วงเวลาพักเบรกมีแอร์นะครับ ใครจะมานอนก็เตรียมผ้าห่มมาเองนะผ้าห่มนอนหนึ่งคืนครับ ช่วงเช้า พอพระอาทิตย์ รุ่งอรุณก็กลับไปบ้านใครบ้านมันนะครับ ไปทำภารกิจของตัวเองนะครับ หรือว่าใครที่จะทำงานก็เอาชุดมาอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานได้เลยนะครับ เราจะไม่ได้ปฏิบัติตึง ขอย้ำนะครับว่าตำหนักหมอดูน้ำแดงนะครับตำหนักของพระพระคนทัพไม่ใช่สถานปฏิบัติธรรมนะครับ เราไม่ได้สถานปฏิบัติธรรม แต่เราสวดมนต์ไหว้พระกันอยู่แล้ว ปีนี้พิเศษหน่อยในในพรรษาช่วงวันพระเราก็จะเปิดบ้านนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยมาปฏิบัติหรือมานั่งสมาธิพร้อมไปกับเรา นั่งกรรมฐานพร้อมไปกับเรานะครับ เราไม่ใช่สถานปฏิบัติธรรมนะครับ เราปฏิบัติแล้วเราก็เออเรามีพื้นที่ให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมปฏิบัติกับเรา แล้วก็บางทีแบบทุกคนจิตมันไม่นิ่งหรอกอะมาหามาเจอหน้าเจอตาอาจารย์ได้ยินเสียงอาจารย์อาจจะเกิดความสบายใจมีกำลังใจในการสู้ต่อกลับไปทำหน้าที่ของของตนนะครับ นี่ตรงนี้เราเตรียมเตรียมพื้นที่ไว้ให้พระครูท่านท่านสอนธรรมนะครับ ท่านเทศน์ตรงโน้นนี่ครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ส่วนถ้าท่านใดเกรงจงเกรงใจอาซื้ออะไรเข้ามา ซื้อน้ำซื้อผลไม้มากินกัน เพราะว่าในพรรษาสามเดือนนะครับ อาจารย์ทั้งสองท่านไม่ได้กินเนื้อสัตว์นะครับ คือละเนื้อสัตว์ ในช่วงเข้าพรรษามังสวิรัตินะครับ ใครจะซื้อนมก็ซื้อมา ใครจะเอาก็ซื้อมา ไม่ว่าไม่มีก็ไม่ต้องซื้อมานะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่ต้องห่วง มีข้าวให้กิน มีน้ำให้ดื่ม มีที่ให้นอนนะครับหนึ่งราตรีเท่านั้นนะจ๊ะ แล้วก็กลางคืนเนี่ยคืนนี้เราก็จะอาบน้ำมนต์นะครับ อาบน้ำมนต์กัน เป็นพิธีที่ปู่ท่านเมตตาช่วยเหลือลูกหลานนะครับ ปีนี้ปีสองห้าหกแปดนะครับ คนจะระบาดกันเยอะ แล้วก็ เราก็ไม่รู้จะช่วยทุกคนยังไงอ่ะ ก็เนี่ยครับช่วยให้ทุกคนสบายใจขึ้นช่วยให้ทุกคนได้มีสติได้มีปัญญาในการแก้ปัญหาในแต่ละครั้งในแต่ละวันเพราะว่าแต่ละคนก็มีความเครียดต่างแตกต่างกันไปคนมีตังก็เครียดเรื่องอย่างหนึ่งคนไม่มีตังก็เครียดอีกอีกแบบหนึ่งนะครับเราก็ที่จะเป็นที่อนุบาลนะครับเรียนรู้หลักธรรมนะครับให้เรายึดมั่นในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะครับแต่อย่าไปยึดมั่นในตัวของพระหรือบุคคลนะครับที่ทุกคนเป็นข่าวในเวลานี้นะครับช่วงนี้ก็ได้รับความเมตตาจากพระครูนะครับท่านเห็นเจตจำนงของเราที่เราจะปฏิบัติดีแล้วก็นิมนต์มาเพื่อมาเทศฟังธรรมเอาอานิสงส์นะครับอานิสงส์ในการปฏิบัติเนี่ยเราก็อานิสงส์ในการเผยแพร่พระธรรมนะครับจากพระครูเขาขอบคุณพระครูที่ท่านเมตตาและอนุเคราะห์ได้มาเป็นสิริมงคลให้กับบ้านของเรานะครับแจ้งรายละเอียดและบอกรายละเอียดรายละเอียดเราจะปฏิบัติอย่างเงี้ยทุกๆวันพระนะครับใครจะเข้ามาบ้านได้เลยนะครับในทุกๆวันพระเปิดทำการตั้งแต่แปดโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับมา มาถ้าใครมาเช้ากว่านี้ก็ เคาะเรียกหน้าบ้านนะจ๊ะเคาะเรียกหน้าบ้าน ก็ทุกๆวันพระก็ดูดูกันแล้วกันว่าวันพระวันไหนก็เข้ามาได้นะครับเผื่ออยากจะมาปฏิบัติก็ใส่ชุดขาวนะครับเป็นเมนก็มาได้นะเพราะเราปฏิบัติเราไม่ได้มาทำพิธีเราไม่ได้ทำของอะไรครับไม่ใช่โอ้อาจารย์หนูเป็นเมนหนูมาได้ไหมเรามาปฏิบัติเราเป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติของมนุษย์ก็ใครจะมานอนก็เตรียมเครื่องนอนมาด้วยนะครับ มาเตรียมเครื่องนอนมาด้วย เช้าก็ปฏิบัติเช้าเนี่ยก็จะเป็นช่วงเก้าโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงแล้วก็เดี๋ยวช่วงพักพักบ่ายก็พระครูท่านมาเทศแล้วก็จะเดินจงกรมแล้วก็นั่งสมาธิกันนะครับ ย้ำว่าเราไม่ใช่สถานปฏิบัติธรรมเราทำแค่ช่วงในเข้าพรรษาเพราะทุกวันผมก็ผมก็ปฏิบัติอยู่แล้วแต่ในพรรษาเราจะนำพาทุกท่านนะครับที่อยากจะสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมเนี่ยมาปฏิบัติด้วยกันนะครับ ไม่ใช่สถานปฏิบัติธรรมแต่ประการใดนะครับเป็นบ้านของเราเอง เพียงแค่ว่าเรามีพื้นที่อยู่แล้ว เรามีพื้นที่อยู่แล้วเราก็จะมาปฏิบัติกันนะครับ ก็แจ้งรายละเอียดนะครับจะได้เข้าใจแบบตรงกันสวัสดีครับ